เอาละครับทุกคน tier list นี้อาจจะจบค่อนข้างที่จะไวหน่อย เพราะว่าตัวละคร patch นี้ค่อนข้างที่จะกระจอกมากเลยอ่ะเรามาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่าทุกคนตัวแรกตัวแรก เป็นยามิ ยามิเนี่ย base stat ก็ไม่ได้ดี อัพตันก็ไม่ได้เก่ง แถมไม่ตีแอร์อีก แล้วก็ไม่ตีเป็น Full เอ โอ อี ตีเป็นลายอีก ผมให้นะ ตอนแรกผมคิดว่าแบบมันจะเก่งมากๆ แต่เอา C ไปเลย ไม่ไหว กากเกินอ่ะต่อไปนะครับ จูเลียน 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 เป็นตัวตีแอร์ติด stun แต่ว่าไม่ได้ตีแอร์ตั้งแต่ต้นเกม ตี Full เอ โอ อี ด้วย ซึ่งก็ดีกว่ายามิอย่างแน่นอน ผมจะให้อยู่ที่ tier B นะครับ แล้วก็แอตตาแอตตานี่ตัวเก่งนะ แต่ว่าก็เก่งในระดับของอัปเดตนี้แล้วกัน แอตตาตีแอร์ตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็วางได้แค่ สอง ตัว ค่าวางแพงนิดหน่อย แต่ดีกว่าจูเลียนนะครับ ผมให้ระดับ tier A แล้วกัน ต่อไปนะครับ อิจิโกะร่าง Hollow ตีติด fear นะครับ แล้วก็ตีติดกระดูก ช่วงต้นไม่ตีแอร์ ช่วงปลายๆค่อยตีแอร์ มองว่าเก่งไหมก็ไม่ มันก็ไม่เก่งเลย patch ที่ไม่มีเก่งสักตัว ผมให้ลองจูเลียนอีก โนเอล โนเอล ตีแรง ตีแรงมาก ตีสามล้านนะครับ ตีแอร์ด้วย ผมให้ข้างๆแอตตาเลย ยูโน่เนี่ย มันคือตัวที่จะมาแทนทัตสึมากิ ตีแรงกว่าเกือบสิบเท่า แต่ค่าวางแพงกว่าแค่ สองหมื่น ตีติด slow แล้วก็ตีล้านหนึ่งก็ถือว่าแรงค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ผมให้อยู่ที่ tier S โดยรวมก็ถ้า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 จัดอย่างเงี้ย อาจจะมองว่าเออ มันน่าหายูโน่อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการจัด tier เนี่ย ไอ tier double S หรือ tier ไอพวกเอ็กคานออย่างเงี้ยกัตอย่างเงี้ย คือคือมันเป็น tier สูงกว่านี้อีกนะ สูงกว่านี้ประมาณก็เยอะอยู่อ่ะ ไอพวกนี้ก็เหมือนเอามาเป็นพวกธาตุเลยนะ มืด ไฟ แสง มืด น้ำ ลมอย่างเงี้ย น่าเอามาเล่นพวกด่านธาตุหรือเปล่า แต่ตัวอื่นมันก็มีดีอ่ะ แล้วก็ตัวพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะค่าวางแพง ผมมองว่าอัปเดตนี้ไม่น่าหาสักตัวเลยหายูโน่ตัวเดียว จูเลียนเก็บไว้เผื่อมันหาย ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะตัวมันกากมาก